ครับ สวัสดีครับ มาอีกเลยนะครับ ช่างมีดน้องใหม่ในวงการ ช่างน้อย มี 3 เวอร์ชั่นเพิ่งเสร็จ เดี๋ยวเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ เริ่มแรกแนวคลาสสิก ชมดูครับ แนวคลาสสิก ความลายไม้ดูลายไม้ ความผิวของลายไม้ ความสวยของลายไม้ ดูนะครับ ความสวยของลายไม้ก็ชมดู ฝั่งหนึ่งเราชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลายไม้ธรรมชาติ ใส่ฝักให้ดูนะครับ ไม่หลุดครับ ความกระชับ แน่น ไม่ต้องกลัว นี่ก็เวอร์ชั่นเล็กๆพกพา ก็ดูความรายละเอียดก็ประมาณหนึ่งเนาะ ก็ชมดูว่ารายละเอียดก็ประมาณหนึ่ง ด้ามเป็นแปดเหลี่ยม ออกแบบบ้าๆนิดนึงช่างนะ ลองชมดู ฝักมีดก็แปลกๆหน่อยนะ ไม่ค่อยเหมือนใครเขาเท่าไหร่ ลองชมดู ร่วงนะครับ เรื่องคมเงารับประกันเหมือนเดิม นี่ก็แบบสไตล์ช่างคิดมั่วๆขึ้นมา ให้แปลกๆแหวกแนวไว้ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากสะสม หรือติดตัว ปอกผลไม้สองคมครับ สองคม ความคมแล้วก็ความเงาก็รับประกันเหมือนเดิม แน่นทุกฝักครับ แน่นแน่นทุกอัน ไม่ร่วง นี่ก็ทรงออกแนวแหวกแนว ทุกอันทำกระชับนะ กระชับหมดทุกอันไม่ต้องกลัว รายละเอียดก็พยายามทำให้ดีที่สุด เผื่อเพื่อนๆเอาไปใช้จะได้สบายใจ ก็ฝากด้วย ท้ายนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนาะ เพราะช่างน้องใหม่ในวงการมีดก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อทางเฟซได้ สอบถามรายละเอียดได้ ราคาคุยกันได้กันเอง ชอบสไตล์ไหน แนวสะสมแนวใช้งาน มีดเก่ารับทำรับซ่อม รับประกันทุกเล่มเลยฮะ รับประกันไม่ต้องกลัว สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ถ้ามีเวอร์ชั่นใหม่ๆก็จะนำมาเสนอให้เพื่อนๆพี่น้องได้ชม ยังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพเนาะ โควิดก็ยังไม่หาย ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับ